มาถึงในช่วงที่เราจะต้องมาหาคำตอบ และก็ช่วยกันมาคิดมาปรับมาจูนมาดูซิว่านะครับชีวิตคู่เนี่ยนะครับมันใช้กันยากขนาดนั้นเลยเหรอมันอยู่ด้วยกันลำบากขนาดนั้นเลยเหรอเออมันถึงเห็นคนนั้นก็มีกิ๊กคนนี้ก็มีกั๊กเออหรือแม้กระทั่งอยู่ด้วยกันไปแล้วก็ไม่ค่อยที่จะมีความสุขชักเท่าไหร่นักนะครับเขาเรียกว่าปัจจัยรอบข้างหรือนู่นนี่นั่นเข้ามาทำให้ความเป็นตัวตนหรือของฉันของเธอเนี่ยนะครับมันขาดหายไปในความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเรามาดูครับวันนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารและคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับดาวสองดวงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นนักสู้นะครับนักรบกับพระนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับถ้าจะออกรบปบศึกนะครับอ่าก็ต้องมาขอพรใช่ไหมอ่ามาขอพรจากพระ ถามว่าเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันในด้านใด ร้ายหรือดีนะครับตามหลักโหราศาสตร์คือเป็นคู่สมผลนะครับที่เรียกได้ว่า มันมีอุดมคติที่ค่อนข้างแตกแตกต่างกันคนหนึ่งเนี่ยทางโลกคนหนึ่งเนี่ยทางธรรมคุณลองนึกดูสิคนที่เป็นทางโลกมักที่จะมาจากการกระทำทำแล้วได้ แต่คนที่อยู่ทางธรรมมักที่จะสร้างมโนว่ามันน่าจะได้ต่างกันนะนะครับคือเขาเรียกว่าคนที่เป็นพระพฤหัสเนี่ยนะฮะก็ย่อมที่จะมีวิธีคิดนะครับเขาเรียกนักนักปรัชญาเอ่อมีมุมมองมีวิธีคิดมีเหตุมีผลของตัวเอง ซึ่งมันต่างจากความเป็นอังคารไงอย่างที่ผมบอกอังคารเนี่ยเขาไม่ค่อยคิดเขาทำเลยเออเขาขี้เกียจคิดนะครับทำแล้วจะได้รู้นะครับว่านั่นคือคำตอบที่แท้จริง เพราะเขามองในเรื่องของอะไรครับเขามองว่าคิดแล้วบางอย่างมันก็ไม่ใช่ไงแล้วคุณก็ทำดิแล้วคุณจะได้รู้ว่าเออมันใช่หรือไม่ใช่เนี่ยคนอังคารเขาคิดกันอย่างเงี้ยนะครับเขาคิดอะไรเร็วนะครับคิดเร็วทำเร็วนะครับนี่คือความเป็นอังคารหุนหันพลันแล่นนี่ก็ต้องอังคารฉะนั้นด้วยความเป็นพฤหัสมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะไอ้พฤหัสก็มัวแต่คิดใช้หลักการอยู่นั่นแหละอืมยกแม่น้ำตั้งแปดตั้งห้าตั้งเก้าตั้งสิบมาโอ้โหสารพัดแม่น้ำเลยเล่นมาตั้งแต่แม่น้ำคงคา <laughs> เออ คือ ด้วยความแตกต่างในความเป็นบุคลิกมันก็เลยทำให้อาจจะมีการขัดแย้งกันได้ค่อนข้างง่ายในเรื่องราวของความคิดแต่ถามว่าความรับผิดชอบเนี่ยมีไหมในส่วนความเป็นมหัตมีแน่นอนนะครับเพราะว่าด้วยความเป็นครูบาอาจารย์การวางเนื้อวางตัวเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับการพูดการจานะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับมีเหตุมีผลค่อนข้างดีซึ่งมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วแหละ ระหว่างอังคารนะครับเพราะอังคารเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันแบบแบบอะไรนะพิธีรีตองมากมายนักสักเท่าไหร่เหมือนกันนะคือแต่แต่มีอยู่แต่ก็ไม่ค่อยมากอะนะครับคือเป็นคนที่ชอบลุยเลยอะนะครับเพราะความเป็นลมไงลมกับดินน่ะคุณลองนึกดูดิแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ ดินมันก็ยังมีความสงบนิ่งมันยังมีความนิ่งนะครับดังนั้น ด้วยความใส่ใจอะไรหลายอย่าง มันก็อาจจะไม่ได้มีผลกระทบกระทั่งกันค่อนข้างมากสักเท่าไหร่นักเพราะด้วยความเป็นคู่สมผลนะครับซึ่งกันและกัน เพียงแค่ว่าการ active การทำนู่นทำนี่เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้ร่วมกันทำสักเท่าไหร่นักสำหรับคู่สามีภรรยานะครับเหมือนกับว่าเอ่ออังคารอาจจะต้องออกไปทำงานนะครับต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะต้องไปทำงาน ที่อื่นน่ะนะครับอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันสมมุตินะซึ่งด้วยความเป็นพฤหัสนะครับก็จะมีความหนักแน่นและก็มีความเป็นตัวเองค่อนข้างชัดเจน ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าอยู่ใกล้กันก็อาจจะส่งผลนะครับทำให้อาจจะมีระหองระแหงกันบ่อยบ้างแต่ถ้าอยู่ห่างไกลกันเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้ความรู้สึกและก็เหตุและผลและก็กำลังใจ มันส่งถึงกันได้ค่อนข้างดีกว่านะครับดีกว่าที่อยู่ใกล้กันนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าคิดทำอะไรก็แต่มันก็ต้องมีชั้นมีเชิงบ้างนะครับในการใช้ชีวิตคู่ บางอย่างของความเป็นเหตุเป็นผลมันก็เป็นสิ่งที่ดีในความเป็นพฤหัสแต่ถ้าเราลองปรับแก้นะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าพฤหัสจะแพ้ทางเสาร์นะครับพฤหัสจะแพ้ทางเสาร์คือลดความคิดลงมาลดความเป็นหลักการลงมาบ้างนะครับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเหตุเป็นผลที่มากเกินไปจนไร้การกระทำเนี่ยบางอย่างมันอาจจะทำให้คนที่เกิดอังคารเบื่อได้ง่ายนะครับเพราะอังคารเป็นคนที่ชอบคนทำกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารก็บอกนะครับปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัส เห็นไหมด้วยความเป็นปัญญาด้วยความเป็นองค์ความรู้นะครับหลักการและเหตุผลทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่พฤหัสเอาสองอย่างมารวมกันคนหนึ่งทำคนหนึ่งคิดก็น่าที่จะดีกว่านะครับเพราะบางอย่างเนี่ย ถ้าจะให้มานั่งคิดทั้งสองอย่างถ้าความคิดไม่ตรงกันล่ะเออทั้งสองคนเนี่ยถ้าความคิดไม่ตรงกันโอกาสที่มันจะขัดแย้งแล้วก็มีปัญหาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายกว่านะผมว่าดังนั้นลองปรับแก้ คำว่าคิดกับทำเนี่ยทำยังให้เกิดความเป็น balance ซึ่งกันและกันนะครับถ้าสามารถทำได้ผมมองว่าเออก็ถือว่าเป็นคู่รักอีกหนึ่งคู่นะครับที่สามารถอยู่ด้วยกันไปนะครับจนถึงไม้ยอดทองกระบองยอดเพชรได้นะครับสำหรับใครที่เกิดวันอังคารและก็วันพฤหัสบดีระหว่างนักปฏิบัติกับนักทฤษฎีเลยนะเนี่ย <laughs> เอออังคารนี่นักปฏิบัตินะครับพฤหัสนี่นักทฤษฎีนะครับเออเขาเรียกว่าโลกใบนี้มันไม่ใช่โลกของของนักทฤษฎีแต่มันคือโลกของนักปฏิบัติถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับอ่ะนี่คือชีวิตคู่รู้แล้วมีความสุข